วันนี้เราอยู่กันที่ emquatier เราจะมากินอะไรคะ
omakase
อีกแล้วในวันนี้นะคะ เราก็จะไปกินที่ร้าน tenyuusho กัน วันนี้เรากินคอร์สสิบแปดคำนะ จะเป็นยังไงตามดูเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตขอรับ
ครับ อ่าเชฟชื่อเชฟเอ็มนะครับ วันนี้จะมาเสิร์ฟ omakase คอร์สยี่สิบคอร์สนะครับ ให้คุณลูกค้าทั้งสองท่านได้ทาน
โอ้ยมีทรัฟเฟิลด้วย สุดยอด
คำแรกนะคะทุกคน อืม หอมทัฟเฟิลมากบอกเลย แบบหอมเวอร์
เมนูนี้มีชื่อว่าปลาบุรี smoke ส่วนใหญ่เนี่ยปลาบุรีเขาจะ อ่านำมา burn ไฟหรือหรือไม่ก็ทำเป็นสเต็ก ย่างย่างเกลือย่างซีอิ๊ว
โอปลา
Exclusive มาก อยู่กับกิ๊กสองคน
สองคนค่ะ
โฮตาเตะไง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 
ขอบคุณค่ะ
ชิมค่ะ
ซูชิคำคำแรกนะครับ เชฟเสิร์ฟเป็นปลาชิมาอาจิครับ หรือที่เรียกว่าปลาทูญี่ปุ่นครับผม เนื้อของมันเวลาทานเข้าไปนะครับอ่าจะเด้งๆกรอบๆครับ ทานโอมากาเสะ
อร่อย อืม อร่อยมาก
มันจะมีความแบบหวานๆนิดนึง
อืม แล้วก็กรอบ
อร่อย
ครับคำนี้ครับผมเป็นกุ้งหวานอะกุ้งหวานอามาอิบิครับผมทานคู่กับไข่ปลาเมนไตโกะนะครับ รสชาติของตัวกุ้งนะครับ เวลาทานเข้าไปจะ เด้งๆนะครับแล้วหวานๆจะมีรสชาติของเกลือมะนาวนิดนึงนะครับ
รับทราบกันเองค่ะค่ะแล้วก็พ่อโทรมาค่ะรับพ่อ ใช่หรอพ่อ
คำนี้ครับผมมีชื่อว่าปลามาไดทรัฟเฟิลครับ
ว้าว
ตัวอ่า
ทัฟเฟิลชิ้นใหญ่มาก
หอมทัฟเฟิลมากทุกคน
น่ากินมาก ขอบคุณค่ะ
ตัวไข่ปลาคาราซึมินะครับ เป็นไข่ปลามงคลนะครับ
ต่อไปนะคะอืมหอมมากทุกคนอืมใช่
หอมมาก อืม
ด้วยเห็ดทรัฟเฟิลส่วนดอกไม้นะครับเขาเรียกว่าดอกไม้ลายผีเสื้อครับทานได้เหมือนกัน
เพราะพวกเราสองคนบ้าอูนิมาก
ข้าวหน้าอูนิหอยไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
หอยไม่ค่อยรู้เรื่อง
หอยเป๋าฮื้อครับ
อ๋อ
<laughs>
ผมเครียดค่ะทุกคนเครียดค่ะ
ครับคิดตั้งนานใช่ไหมครับ <laughs> เอาไปหมักมาครับผมจะมีรสชาติเค็มๆเผ็ดๆหน่อย
ว้า
โอโทโร่ครับผมเป็นโอโทโร่เช่นที่เชฟเอาไปทาซอสแล้วก็หมักไว้ครับ
โอโทโร่ของโปรดคนนี้นะคะ ตื่นเต้นค่ะ
อืมโอโทโร่ทุกคนของโปรดคนนี้
อืม
อืมอืมอร่อยมากมันไส้ดีมากทุกคนอร่อยอ่ะ
อร่อย
หอมเลยอ่ะแบบมีหอมตรงแบบปลายๆดีค่ะ
อืม
ตัวเนื้อคาโกชิมะนี่เป็นเนื้อที่ดีที่สุดณเวลานี้นะครับ ปัจจุบันด้วยครับ ที่ญี่ปุ่นครับผมทุกๆสี่ปีนะครับเขาจะมีการจัดแข่งโอลิมปิกบีฟวากิวครับผมก็จะให้แต่ละเมืองนะครับคัดเนื้อที่ดีที่สุดส่งเข้ามาประกวดกันครับผมก็เป็นเนื้อคาโกชิมะตัวนี้ได้แชมป์มาครับเป็นเพราะว่าครับผมตัวเนื้อนะครับจะมีมันแทรกเข้าในตัวเนื้อเหมือนลายหินอ่อนตามด้วยนะครับสีจะสวยมากครับผมแล้วก็จะมีรสชาติหวานอร่อยนุ่มครับผมเป็นเนื้อที่เชฟเอามาเสิร์ฟเสิร์ฟเนี่ยเป็นเนื้อเกรด เอ สี่ ครับที่ผมจำไม่ออกครับผมเดี๋ยวเชฟจะมามากับซอสที่ผมเตรียมไว้เจียวครับทานคู่กันนี่จะหอมมาก
ว่าให้เจาะไข่แดงให้แตกน่ารักอ่ะ <laughs> ติดอ่า
อร่อยไหมคะ
เนื้อดีมาก อืม
อืมอืม ดีมาก นุ่มอ่ะ ไม่ขาวเลยอ่ะตอนแรกคิดว่ามันจะขาว
อาจจะเห็นว่าไข่นกกระทาใช่ไหมครับทำไมฟองเล็กจัง ที่แรกนะครับเชฟก็เอาไข่นกกระจอกมาเสิร์ฟ แล้วทีนี้มันใหญ่ครับมันใส่ถ้วยถ้วยเดียวมันก็เต็มมันไม่สามารถที่จะใส่พวกผักหรือว่าลูกชิ้นปลาได้เชฟก็เลยไม่เสิร์ฟก็เลยเปลี่ยนมาใช้ไข่
เปลี่ยนถ้วยค่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับเชฟก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาใช้เป็นไข่นกกระทาแทนครับ
ต้องเปลี่ยนถ้วยเราจะได้กินเยอะกว่า
เราจะได้กินไข่นกกระจอก อันนี้ก็คือเมนูตามใจพวกเรา
นะคะปลาข้างอูนินะคะ
เพราะว่า omakase จะเป็นเมนูที่เราต้องตามใจเชฟแต่ว่าอันนี้ขอตามใจเรา
แต่ตัวเองสักสักหนึ่ง
อันนี้ด้วย ด้วยด้วย
ใส่ข้าวให้น้อยๆนะครับไม่เยอะ
ขอบคุณค่ะ ว้าว
อูนิหมดพอดีครับผม
เฮ้ย ว้าว อันนี้นะคะเป็นโรอุนิโร ไม่มีในคอนนะ สั่งเพิ่ม ถ้าตายไปเอาอูนิฝังศพไปด้วย
ตอนนี้ครับผมมีชื่อว่า คอลลาเจนซุปครับ
อ๋อคอลลาเจนซุปก็เลยทานแล้วสวย
ครับ <laughs> ทานแล้วเนี่ยมันจะทำให้อ่าเขาเรียกว่าผิวตึงครับ ผิวเด้งผิวเด้งด้วย
อืม
ขอกลับไปบ้านด้วยนะคะ
ไม่ได้ครับผมต้องมาทานที่นี่ครับผม
โอ้โห
อืม
ขายของสุด
ก็จะบอกปลาแห้งครับ จะใช้แต่น้ำปลาแห้ง อันนี้เชฟก็จะเสิร์ฟเป็นมันทอดให้ครับ รสชาติก็จะหวานหวาน
อย่าง
อย่าง
มันมีปลาไหลด้วยป่ะ
นี่ครับ มันทอดเบอร์เกอร์ครับผม
ว้าว
ต้องระวังร้อนนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ อืม อืม นิ่มมากทุกคนแบบดึงๆ อืม
นุ่มมาก แล้วคอนเทนต์นะคะ
เป็นคอนเทนต์เกิด
เราต้องชนงงมาก เราอยากกินหลายๆคำอ่ะ ชอบกินโมจิอ่ะ
พอดีเชฟใส่หนังยางเข้าไปด้วยครับผมมันก็เลยเด้งๆเลย
มันยังเขียวด้วยนะ
หนังยางเขียวใช่
เม็ดแกงอ่ะ
<laughs>
เราทานกันหมดแล้วสิบหกคอร์สเอ้ย
สิบแปด
สิบแปดคอร์สนะคะวันนี้ก็อร่อยมากแล้วก็อิ่มมาก
ที่สำคัญนะเชฟน่ารักมาก
เชฟก็คือ <laughs> เชฟก็คือสนุกมากค่ะแบบว่ายิงมุกมาใส่แบบรับไม่ทันเลย
สนุกมากเป็นแบบ
ใช่ก็จะบอกว่าอร่อยมากนะคะ ที่หน้าเราจะไปที่ไหนกันเดือนหน้าดี เดี๋ยวค่อยคิดจบไปแล้วนะคะ กับการกินomakaseร้าน tenyuusho ค่ะ ก็ถือว่าเป็นomakaseที่คุ้มนะสิบแปดคอร์สอร่อยมากตลกมากทุกคน
คุ้มมาก เชฟตลกแล้วคือแบบสุด exclusive มากเพราะว่าเรากินกันสองคน
สองคนจริงๆแบบทางร้านไม่มีใครเลยด้วยความที่เราจองรอบแบบบ่ายสามด้วยมั้งมันก็เลยไม่ค่อยมีคน
สองคนเท่านั้น
ก็ร้านนี้โอเคทุกคนมาได้
เอ็มควอเทีย
เอ็มควอเทียนะคะโซนเฮลิกชั้นแปด
ชั้นแปด
ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือบไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลย แต่ฉันอ้วนแล้วเธอจะรักฉันไหม หมดหัวใจที่มีมอบให้เธอตลอดไป ให้เธอสุขใจมีพุงอุ่นๆให้หนุน นอน